Social Media ดาบสองคม Social Media เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันไปแล้ว มันสามารถเชื่อมโยงกับผู้คนทั่วโลกเข้าด้วยกัน ให้เราได้ติดตามข่าวสาร แบ่งปันเรื่องราว และสร้างปฏิสัมพันธ์กัน แต่ในขณะเดียวกันนั้นก็ส่งผลกระทบต่อความสุขของเราด้วยเช่นกัน มาดูกันว่า Social Media มีทั้งข้อดีและข้อเสียอย่างไรบ้าง ข้อดีของ Social Media ได้เชื่อมต่อกับผู้คน Social Media ทำให้เราได้ติดต่อสื่อสารกับเพื่อน ครอบครัว และคนรู้จักได้ง่ายขึ้น แม้จะอยู่ห่างไกลกัน การเชื่อมต่อเหล่านี้สามารถทำให้เรารู้สึกไม่โดดเดี่ยว และได้รับการสนับสนุนจากสังคมได้ การเข้าถึงข้อมูลข่าวสาร เราสามารถเข้าถึงข่าวสาร ข้อมูลความรู้ และความบันเทิงหลากหลาย ช่วยให้เราสามารถติดตามเหตุการณ์สำคัญได้อย่างรวดเร็ว การเข้าถึงข้อมูลและแรงบันดาลใจ มีแพลตฟอร์มมากมายที่สามารถให้ความรู้และแรงบันดาลใจในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาตัวเอง หรือการเรียนรู้ได้ง่ายขึ้น การแสดงตัวตนและการยอมรับ เราสามารถแสดงความสามารถ แบ่งปันความคิด และสร้างเครือข่ายทางธุรกิจหรือสังคมผ่าน Social Media ได้ การตลาดและธุรกิจออนไลน์ Social Media เป็นแพลตฟอร์มสำคัญในการทำการตลาด สร้างแบรนด์ และส่งเสริมธุรกิจ อีกทั้งยังสามารถเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพ ข้อเสียของ Social Media ที่ส่งผลต่อความสุขของเรา การเปรียบเทียบกับผู้อื่น การเห็นภาพชีวิตที่ดูดี ดูสมบูรณ์แบบของผู้อื่นบน Social Media นั้นจะทำให้เรารู้สึกด้อยค่าและเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น ไม่พอใจกับชีวิตของตัวเอง ซึ่งส่งผลต่อความมั่นใจและความพึงพอใจในชีวิตของตัวเอง ความวิตกกังวลและซึมเศร้า การใช้ Social Media มากเกินไปอาจจะนำไปสู่ความวิตกกังวล กลัวการผิดพลาด หรือรู้สึกเหงาแม้จะอยู่ท่ามกลางผู้คนมากมาย ผลกระทบต่อสุขภาพ การใช้ Social Media ที่นานเกินไปอาจจะส่งผลเสียต่อสุขภาพ ปัญหาสายตา ปวดเมื่อย การนอนไม่หลับ หรือหลับไม่เพียงพอ รวมถึงสุขภาพจิตด้วย การใช้ Social Media ที่ไม่เหมาะสมอาจจะนำไปสู่ความเครียด ความวิตกกังวล หรือภาวะซึมเศร้าได้ โดยเฉพาะในกลุ่มผู้ใช้งานที่อ่อนไหว ความกดดันและคาดหวังจากสังคม Social Media สามารถสร้างความกดดันในการต้องดูดี หรือแสดงออกถึงความสำเร็จในชีวิต ซึ่งสามารถทำให้เกิดความเครียดและความวิตกกังวลได้ การเสพติดและการลดประสิทธิภาพการใช้ชีวิต การใช้เวลามากเกินไปบน Social Media อาจจะนำไปสู่การเสพติด ทำให้เราห่างไกลจากกิจกรรมที่มีประโยชน์และส่งผลกระทบต่อประสิทธิภาพในการทำงานหรือการเรียน ความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัย การแชร์ข้อมูลส่วนตัวบน Social Media อาจจะนำไปสู่ความเสี่ยงในการถูกโจรกรรมข้อมูล หรือการถูกติดตาม การแพร่กระจายข้อมูลเท็จ Social Media เป็นช่องทางที่ง่ายต่อการแพร่กระจายข้อมูลเท็จ ข่าวลวง หรือการโฆษณาชวนเชื่อ ซึ่งสามารถทำให้เกิดความเข้าใจผิดหรือความขัดแย้งในสังคม แล้วจะทำอย่างไรให้เราใช้ Social Media อย่างมีความสุข กำหนดเวลา กำหนดเวลาในการใช้ Social Media ให้ชัดเจน เช่น ใช้เพียง 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมงต่อวัน เพื่อป้องกันการเสพติด ตั้งเป้าหมายในการใช้งาน ใช้ Social Media เพื่อวัตถุประสงค์ที่สร้างสรรค์ เช่น การเรียนรู้สิ่งใหม่ การติดต่อกับเพื่อน ครอบครัว หรือติดตามข่าวสาร เลือกติดตามที่เน้นให้ความรู้ สร้างแรงบันดาลใจ หรือช่วยพัฒนาตัวเอง และเนื้อหาที่เป็นประโยชน์ต่อเรา ใช้เวลาในชีวิตจริงมากขึ้น พยายามใช้เวลามากขึ้นกับกิจกรรมในชีวิตจริง เช่น การพบปะเพื่อนฝูง การออกกำลังกาย หรือการอ่านหนังสือ เรียนรู้ที่จะรับมือกับอารมณ์ หากรู้สึกไม่ดีหลังจากใช้ Social Media ลองทำกิจกรรมที่ผ่อนคลายหรือปรึกษาผู้ใหญ่ที่ไว้ใจ ใช้ Social Media อย่างมีสติ ทุกครั้งที่พยายามใช้ Social Media พยายามใช้ Social Media อย่างมีสติ เช่น ตั้งคำถามว่าทำไมเราถึงเปิดแอปนี้ หรือสิ่งนี้ทำให้เรามีความสุขหรือไม่ แบ่งปันเรื่องราวที่สร้างสรรค์ แบ่งปันเนื้อหาที่มีประโยชน์ สนุกสนาน หรือมีความหมาย เพื่อสร้างความสุขให้กับตัวเองและผู้อื่น โฟกัสที่ความสำเร็จของตัวเอง แทนที่จะเปรียบเทียบกับผู้อื่น พยายามมุ่งเน้นที่การพัฒนาตัวเองและความสำเร็จส่วนตัว อย่าเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น เข้าใจว่า Social Media เป็นแค่ภาพส่วนหนึ่ง จำไว้ว่าสิ่งที่คนอื่นแชร์บน Social Media มักจะเป็นเพียงภาพส่วนหนึ่งของชีวิตที่ดี ซึ่งอาจจะไม่สะท้อนถึงชีวิตจริงทั้งหมด สรุปแล้ว Social Media เป็นเครื่องมือที่มีทั้งประโยชน์และโทษต่อความสุขและสุขภาพจิตของเรา การตระหนักถึงผลกระทบทั้งด้านบวกและลบ จะช่วยให้เราใช้ Social Media ในทางที่สร้างสรรค์และเป็นประโยชน์ต่อชีวิตของเราได้อย่างเต็มที่ และยังคงมีความสุขในชีวิตได้